ปลูกถั่วงอกในขวดได้ต้นอวบตรงสวย เริ่มขั้นตอนแรกด้วยการนำถั่วเขียวพันธุ์ดีมาล้างน้ำออกให้สะอาด คัดเลือกเมล็ดที่ฝ่อไม่สมบูรณ์ออกแล้วสะเด็ดน้ำให้เรียบร้อย จากนั้นให้นำมาใส่ชามเตรียมไว้แล้วเทน้ำอุ่นลงไปแช่ให้พอท่วม ตั้งทิ้งไว้เป็นเวลา สิบสอง ชั่วโมง เพื่อให้เปลือกหุ้มเมล็ดปริออกและเพิ่มการงอกได้รวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ ขั้นต่อมาให้เตรียมขวดสำหรับเพาะด้วยการใช้ขวดพลาสติกอย่างหนามาตัดแบ่งครึ่งขวดแล้วทำการเจาะรูระบายน้ำที่ส่วนขวดด้านล่าง จากนั้นให้นำถั่วเขียวที่แช่ครบเวลาแล้วมาใส่ลงในขวด ขวดละประมาณ สี่ถึงห้า ช้อนโต๊ะ แล้วนำผ้าสะอาดมาวางไว้ด้านบนกดให้แน่น การนำผ้ามากดไว้จะช่วยให้ต้นถั่วงอกที่โตขึ้นมามีต้นอวบตรงสวยค่ะ และยังช่วยเก็บความชื้นได้ดีอีกด้วยนะคะ นำส่วนขวดด้านบนมาครอบไว้ดังเดิม แล้วนำขวดเรียงใส่ในลัง นำถุงดำมาคลุมไว้เพื่อพรางแสงให้ถั่วงอกมีสีขาว เมื่อเวลาผ่านไปหนึ่งวันก็ให้เปิดถุงดำออกดูก็จะพบว่าต้นถั่วงอกเริ่มงอกออกมาให้เห็นแล้วค่ะ ให้นำขวดเพาะไปแช่น้ำทั้งขวดเป็นเวลา ห้า นาที เพื่อให้น้ำกับต้นถั่วงอก แล้วสะเด็ดน้ำออกจนหมด นำขวดเพาะมาเรียงใส่ลังแล้วคลุมถุงไว้ดังเดิม เมื่อเวลาผ่านไปสองวัน เปิดถุงดำออกดูก็จะพบว่าต้นถั่วงอกโตขึ้นมาประมาณครึ่งขวดแล้วค่ะ ก็ให้นำขวดไปแช่น้ำแล้วเรียงใส่ลังนำถุงดำมาครอบตามเดิม ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆเป็นเวลา สามถึงสี่ วัน เมื่อครบเวลาแล้วก็จะพบว่าต้นถั่วงอกโตแน่นเต็มขวดก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ ให้แกะขวดออกแล้วเคาะนำถั่วงอกออกมารับประทานกันได้เลยค่ะ ถั่วงอกที่เราเพาะทานเองก็จะได้ต้นยาวตรงสวยและมีความสะอาดมากๆค่ะ อาจจะไม่อวบเท่าถั่วงอกตามท้องตลาด แต่เพาะทานเองปลอดภัยและสบายใจแน่นอนค่ะ ขอบพระคุณที่รับชมนะคะ